ที่ธัญทำอยู่นะคะก็คือการ WAX หน้า ตอนนี้นะคะที่เห็นอยู่นะคะก็คือเราเน้นกระตุ้นการทำงานของต่อมน้ำเหลือง ซึ่งบริเวณช่วงนี้จะเป็นจุดต่อมน้ำเหลืองใหญ่ น้ำเหลืองคือซากเซลล์ต่างๆที่มันเสื่อมสภาพ นึกถึงของเสียต่างๆที่มันมารวมตัวกันน่ะ ฉะนั้นวันนี้ครูก็จะมาสอนเทคนิคง่ายๆเลย วิธีการนะคะกระตุ้นการทำงานของต่อมน้ำเหลือง โดยการใช้ WAX การ WAX เนี่ยค่ะ ถ้าเรา WAX บริเวณตรงช่วงคอตรงนี้ความรู้สึกเนี่ยมันจะลึกตัวนี้มันช่วยในเรื่องของกระตุ้นการทำงานของต่อมน้ำเหลืองโดยตรงนะคะ ซึ่งเวลาที่เรา WAX ตรงนี้นะคะ เราก็จะเน้น WAX บริเวณตรงจุดนี้เห็นไหมฉะนั้นสาวๆคนไหนนะคะ ที่ตื่นมาแล้วหน้าบวมหน้าบาน เราก็สามารถที่จะแก้ปัญหาด้วยเทคนิคนี้ได้ ใครที่มีปัญหาเรื่องสิวผดผื่นผิวแพ้ง่าย แนะนำเรื่องการ WAX แบบนี้ เพราะการ WAX แบบนี้นะคะ มันเสมือนการการล้างท่อเหมือนการกระทุงท่อ ท่อที่มันมีแบบกรอนที่มันกักอยู่เกาะอยู่ที่ท่อ ตัวนี้มันจะช่วยกระทุงได้ดีมาก ทุกคนที่ทำ WAX แค่ช่วงนี้น่าจะยุบไปแล้วครึ่งหนึ่งบริเวณช่วงแก้ม น่าจะเรียวขึ้นได้เลยทันที เพราะว่าน้ำเหลืองที่มันเป็นของเสียเนี่ยมันถูกขับออก WAX แบบนี้ไม่สามารถทำเองได้ แล้วก็ไม่มีคอร์สสอนในออนไลน์ เพราะว่าอันนี้มันต้องใช้เทคนิคเลยอะเวลาที่ทำที่คอเนี่ยเราก็จะเน้นเน้นหน่อยนะ เน้นกระตุ้นแบบเยอะมาก
ที่ครูกระตุ้นกระตุ้นกระตุ้นเนี่ยมันไม่มันไม่ใช่รู้สึกแค่ตรงนี้มันมาถึงตรงนี้เลย
อ่ามันถึงถึงใต้คางเลย
อ่าใช่ครับมันรู้สึกมาถึงตรงนี้เลยตรงอ่ารอบๆอ่ะ
ใช่ เพราะฉะนั้นนะบางคนที่บอกว่าเนี่ยตรงเนี้ยที่มันมีแบบแบบห้อยๆคล้อยๆย้อยๆอะค่ะ บริเวณตรงช่วงเนี้ยแอคหน้าเอาออก อย่างที่น้องบอกเนี่ยพอแค่กระทุ้งแค่ช่วงนี้นะ คือกรอบหน้ามันรู้สึกไปถึงตรงนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ครับมันสั่นสะเทือนไปหมดเลย
WAX นะคะ เราจะไม่ได้ใช้อุณหภูมิร้อน เราจะใช้ WAX อุณหภูมิปกติเลย คนที่มีปัญหาเรื่องคอเหี่ยว การ WAX แบบนี้ก็ช่วยได้ เวลาทำต้องดึงตึงฟืบของเสียที่ซากเซลล์ต่างๆอะค่ะ ที่มันสะสมมันเสื่อมสภาพอะพอมันเสื่อมสภาพมันก็เหมือนกับลูกโป่งที่ปูดบวมออกมา แล้วพอเราไปกระทุ้งออกอะมันก็แฟบตัวลง มันก็ยุบตัวลง อย่างที่ธัญบอกอะมันเหมือนการกระทุ้งอะมันเหมือนกับการล้างท่อขัดท่อเลยอะอะไรที่มันตกตะกอนที่มันอยู่ตรงเนี้ยมันถูกกระทุ้ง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 ออกลึกเลยอะเดี๋ยวให้หุ่นดูเป็นไง
ยุบเลยครับ
อ่ะยุบใช่ไหมยุบเลยนะคะ เพราะว่าก่อนที่ทำเนี่ยน้องเขาจะมีลักษณะแก้มป่อง แก้มบริเวณตรงช่วงนี้จะบวมด้วย มันจะดูผิวแบบเป็นคลื่นไม่เรียบเนียนนะคะ นั่นคือปัญหาของน้ำเหลืองคั่ง เราสามารถที่จะแก้ได้ด้วยวิธีการแบบนี้ เห็นไหมรู้สึกเลยเนี่ย ตรงเนี้ยยุบไปเลย แล้วผิวบริเวณตรงช่วงนี้ใสไปเลย เพราะว่าของเสียที่มันค้ำค้างอยู่เนี่ยมันดึงออกได้ อันเนี้ยพอเวลาเราเก็บกรอบ นี่คือการกระตุ้นเก็บกรอบ พอผู้หญิงเราเนี่ยค่ะพออายุที่เยอะมากๆ บางคนเนี่ยจะมีปัญหาร่องตรงเนี้ย นั่นก็มีน้ำเหลืองคลั่งด้วย เราก็สามารถทำแบบนี้กระตุ้นตรงนี้ได้นะ ฉะนั้นเนี่ยเทคนิคของการ WAX เนี่ยมันจะลึกมาก มันจะช่วยกระตุ้นต่อมน้ำเหลืองได้แบบลึก ช่วยลดอาการบวมบนใบหน้า ผิวห้อยคล้อยย้วยผิวย่นผิวหมองคล้ำได้ดีมากนะคะ ตัวนี้ เนี่ยพอทำแบบนี้นะ ผิวมันฟูขึ้นด้วย ผิวมันยกขึ้นด้วย นี่คือการ WAX กด See First ไปนะคะ ครูธัญสอนปั้นแบบ